พระองค์ยังเปรียบกายคตาสติด้วยหม้อน้ำมัน <coughs> บอกมีเมืองเมืองหนึ่งมีหญิงงามมาขับร้องฟ้อนรำอยู่ ข่าวนี้ก็แพร่สะพัดออกไป นะ ชายหนุ่มทั้งหลาย นะ ก็มีความต้องการดูด้วยหญิงงามที่กำลังขับร้องฟ้อนรำก็เดินทางมาดูกัน มีชายหนุ่มอยู่คนหนึ่งรักสุขเกลียดทุกข์อยากเป็นอยู่ไม่อยากตายก็เดินทางมาดูด้วย พระองค์บอกว่าให้ชายหนุ่มคนนี้ถือหม้อน้ำมันที่มีน้ำมันเต็มเปี่ยมปากหม้อเดินมาด้วยเดินถือมาด้วย ขณะเดียวกันก็มีชายอีกคนหนึ่งถือดาบอันคมกริบมาข้างหลังเหมือนกัน และบอกว่าถ้าชายหนุ่มคนนี้ที่ถือหม้อน้ำมัน ที่เดินถือมานี้ ทำน้ำมันหกแม้เพียงหนึ่งหยด เขาจะเอามีดดาบเนี่ยฟันคอให้ขาด พระองค์จึงถามสาวกว่า ชายคนที่ถือหม้อน้ำมันนี้ ขณะที่เดินมา จะสนใจหญิงงามที่กำลังขับร้องฟ้อนรำหรือสนใจหม้อน้ำมันที่ตนเองถืออยู่ สาวกก็ตอบว่า ต้องสนใจหม้อน้ำมันแน่นอนนะเพราะถ้าทำหกแม้เพียงหนึ่งหยด คอจะขาดออกจากบ่าตายแน่นอน <coughs> พระองค์จึงบอกว่าฉันใดก็ฉันนั้น พระองค์เปรียบหม้อน้ำมัน ด้วยกายคตาสติเธอต้องเอาจิตตั้งไว้อยู่กับกาย จิตหลุดจากกายนั่นคือตายแล้ว นะ ความตายจะเข้ามาเยือนเธอทันที นะ ดูแล้วพระตถาคตให้ความสำคัญ ของการตั้งจิตไว้ในกายสูงมาก ไม่ว่าพระสูตรใดนะก็จะเน้นลงที่กายคตาสติ การตั้งจิตอยู่กับกาย ถ้าเราทำงานก็ให้รู้อยู่กับงานที่ทำในปัจจุบันกวาดบ้านรู้กวาดบ้าน ขับรถรู้ขับรถล้างถ้วยล้างจานรู้การล้างถ้วยล้างจาน การเดินรู้เดินยืนรู้ยืนนั่งรู้นั่งนอนรู้นอน นะ การที่เรามีความรู้ตัวอยู่อย่างนี้ในกายนะ นั่นแหละเราจะเอา <coughs> ตัวรอดจากความตายได้เพราะอะไร เพราะเรากำลังละชาติคือการเกิดของจิต โดยให้จิตเนี่ยมาเกิดอยู่ในกายที่เดียวก่อน จริงๆชาติคือการเกิดต้อง ละทุกขณะจิต แต่นี้เป็นลำดับขั้นในการละ ขันธ์ทั้งห้าต้องละทั้งหมด จิตหรือวิญญาณขันธ์จะวนไปในขันธ์ทั้งสี่ คือรูปเวทนาสัญญาสังขาร วนไปวนมาอยู่อย่างนี้ นะหน้าที่ของเราคือเอาจิตวิญญาณหรือมโนใจอันเดียวกัน นะมีสามชื่อนี่ เอาวิญญาณขันธ์ หรือจิตเราเนี่ยมาตั้งอยู่กับกาย แล้วให้ละนันทิคือความเพลินในสามขันธ์ที่เหลือนะจิตไปเกาะสัญญาความจำได้หมายรู้ ไปเกาะสังขารความปรุงแต่งไปเกาะวิญญาณความ ไปเกาะเวทนาคือสุขทุกข์อุเบกขา ให้ละให้ทิ้งให้ไวที่สุด แล้วกลับมาตั้งจิตไว้ที่กายคตาสติ นะ <coughs> ทำอย่างนี้ อยู่เรื่อยๆแค่นี้ จะเป็นการฝึกให้เราเนี่ยมีสติสัมปชัญญะ สติการระลึกได้กลับมาที่กายสัมปชัญญะความรู้ตัวอยู่ตรงนี้ สติเราจะไวต่อการเปลี่ยนแปลงของจิตจิตเคลื่อนออกจากกายออกไปรับรู้อารมณ์ใด นะเราจะรู้ตัวทันที นะ นั่นคือเรากำลังละการเกิดของจิตในอีกสามขันธ์ นะ พระเจ้าบอกพระอานนท์ว่าอานนท์ อะไรเป็นเหตุของชราและมรณะ พระอานนท์บอกว่าชาติคือการเกิด ถามอานนท์ว่าอานนท์ ถ้าชาติคือการเกิดไม่มีโดยประการทั้งปวงความแก่และความตายจะมีมาได้ไหม พระอานนท์บอกว่าไม่ได้เพราะเราไปดับที่เหตุ แก้วใบนี้นะแตกได้ เพราะว่ามันมีการเกิดมาแล้ว ถ้าไม่ต้องการให้แก้วแตกก็คืออย่ามีแก้ว ถ้ามีแก้วจะมีแก้วแตกแน่นอนถ้ามีคนจะมีคนตายมีสัตว์จะมีสัตว์ตายมีอะไรขึ้นมามีตัวตนขึ้นมาจะมีตัวตนแตกสลายมีตัวตนเสื่อมมีตัวตนแตกสลายพังหายไป นะ มีจิตเกิดขึ้นมาเพื่อรับรู้อารมณ์ใดก็ตามก็จะมีจิตที่เสื่อมและเดินไปสู่ความแตกสลาย นะ เพราะฉะนั้น พระอัญญาโกณฑัญญะที่ท่านบรรลุธรรม ท่านก็เห็นสัจจะตรงที่ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีการเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นย่อมมีการดับไปเป็นธรรมดานี่ความรู้ของพระโสดาบัน แค่นี้เอง นะ ชัดเจนใน อายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจ ชัดเจนในการเกิดขึ้นของสรรพสิ่งทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นรูปเป็นนามก็ตาม ถ้ามีการเกิดแล้วจะมีการดับแน่นอน นะ และนี้ยังเป็นกฎแห่งสังขตธรรม คืออุปปาโทปัญญายติ มีการเกิดปรากฏระบบโลกของเราทั้งหมดเนี่ย มีการเกิดปรากฏสองวโยปัญญายติมีการเสื่อมปรากฏสามทิฏฐสะอัญญตตังปัญญายติเมื่อมันตั้งอยู่มันมีภาวะอย่างอื่นปรากฏ นะ มีการเปลี่ยนแปลงอยู่เป็นนิจนั่นเอง นะ <coughs> นี่จึงเป็น ประเด็นสำคัญ และเป็นลำดับขั้นตอนในการละ ในการดับ สาเหตุที่นำไปสู่ความแก่และความตายคือการเกิด ดับการเกิดของจิตที่จิตเข้าไปเกิดในอารมณ์คือสัญญา สังขารเวทนา สามอารมณ์นี้เกิดขึ้นมาแล้วดับให้ไวที่สุด นะ ซึ่งก็จะไปสอดคล้องกับสมาธิภาวนา4ประเภท ในประเภทที่3พระตถาคตบอกว่า สัญญานะเวทนาวิตกเกิดขึ้นมา ให้เธอละทิ้งให้ไวที่สุด พระศาสดาชม ไวเท่ากระพริบตาหรือเปรียบเหมือนบุรุษดีดนิ้ว บุรุษดีดนิ้ว ทีเดียวอารมณ์นั้นต้องดับไป นะ เพราะฉะนั้นโยมคิดอดีตมาปั๊บ ดีดนิ้วทีเดียวหรือกระพริบตาเดียวต้องดับไป นะคิดปรุงแต่งไปในอนาคตกระพริบตาเดียวต้องดับไปเกิดความโกรธขึ้นมากระพริบตาเดียวต้องดับไปอย่าเลี้ยงความโกรธเอาไว้ ดีใจขึ้นมา กระพริบตาเดียวต้องดับไปอย่าเลี้ยงความดีใจเอาไว้ <coughs> ทรงอุเบกขาเอาไว้หรือทรงจิตให้อยู่กับกายขันธ์คือรูปขันธ์ กายของเรา เป็นฐานที่ตั้งของการระลึกได้เอาจิตนะ ระลึกได้กลับมาที่กาย อย่าให้จิตนั้นเพลินไปกับอารมณ์ ที่เป็นอดีตอนาคตหรือว่าสุขทุกข์ นะ ให้ตั้งจิตอยู่กับกายให้มาก การตั้งจิตอยู่กับกายให้มาก เป็นเหตุให้เราละความเพลินหรือละการเกิดของจิตในอารมณ์ต่างๆได้เกือบทั้งหมด เหลือการเกิดณที่เดียวก็คือในกายนี้ นะ หรือความรู้สึกอันเป็นอุเบกขาความนิ่งความว่างความเฉยๆและตรงนี้คือจุดที่เราจะละครั้งสุดท้าย นะ เมื่อครั้งสุดท้ายนั้น กายแตกสลาย กายแตกทำลายไป นะ จิตเรานะพระองค์บอกว่า ไม่ให้ไปเกาะกับอะไรทั้งสิ้น นะ จิตเมื่อไม่มีกายเกาะ จะไปเกาะอารมณ์อื่นเราก็ทิ้งมาจนชำนาญทั้งชีวิตแล้ว เมื่อจิตนะที่เกาะกับกายอยู่แล้วกายแตกสลายทำลายไป จิตก็หาที่ตั้งอาศัยหาที่เกาะไม่ได้ พระองค์จึงบอกว่าจิตจะหลุดพ้นไปเพราะไม่สามารถปรุงแต่งรูปนามขึ้นมาได้ นะ ไม่มีอารมณ์ให้ จิตปรุงแต่งขึ้นมา เพราะเรามีกำลังของสติปัญญามากพอนะเร็วพอไวพอที่จะทิ้งอารมณ์อันนั้นอย่างรวดเร็ว นะ ดับการเกิดอย่างรวดเร็ว พระองค์จึงชมผู้ที่ดับการเกิดได้รวดเร็วดุจกระพริบตาว่าเธอนั้นมีอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศ นะ ที่พระองค์ตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย อารมณ์อันเป็นที่ชอบใจไม่เป็นที่ชอบใจ เป็นที่ชอบใจและไม่เป็นที่ชอบใจ อันบังเกิดขึ้นแล้วแก่ภิกษุนั้น ดับไปได้เร็วดุจการกระพริบตาของคนส่วนอุเบกขายังคงเหลืออยู่นี้เรียกว่าอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศในอริยวินัย นะ